มาครับ สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการตกปลาช่อน Texas rig ตอนกลางคืนนะ มาครั้งนี้ก็ เป็นหมายเดิมครับหมายคลองสองนะ แต่ว่ามาเริ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลงานไหมนะ เพราะว่ามีเสียงเรียกร้องว่ารอ อี พี สองกันอยู่นะ โอเคไป อี พี สองก็ อี พี อี พี สองครับผม เดี๋ยวไปลุยกันว่าจะมีผลงานไหมวันนี้ กับหมายคลองสองเหมือนเดิม ไปครับลุยกัน มาครับ เหยื่อที่จะ ใช้ในการตกครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นนี่นะ เป็น หนอนหางผิวแบบนี้ครับ หนอนยางหางผิวแบบนี้นะครับ ก็ ครั้งที่แล้วที่ประสบความสำเร็จไปก็คือหนอนยางหางผิวแบบนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้มาลองตัวเล็กลงหน่อย ดูที่ว่าจะมี ผลตอบรับหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ค่อยเปลี่ยนนะ นี่เป็นหนอนตัวนี้สีส้มนะครับ สีอาจน่าจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ต่อปลากลางคืนนะครับ เพราะว่าปลามันค่อนข้างระแวงอยู่แล้วนะ โอเค แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟฉายต้องมีครับติดหัวไหมนะเผื่อฉุกเฉินครับ แต่ว่าเรา ตอนเราตกอ่ะเราจะ ใช้ไฟฉายนำไม่ได้นะ ใช้ไฟฉายนำปลาตื่นหมดครับ เราต้องเอาไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่ออะไรอย่างงี้ตัวไฟฉายนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในวันนี้ก็จะเป็นรอกก็จะเป็น Stradic ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็น Stradic ตัวใหม่นะ แล้วก็ คันก็เป็น Rebellion ครับ weight สองจุดห้าขีดหกปอนด์นะ เป็น weight ยู แอล ยู แอล ครับ weight อ่อนๆ ที่ใช้คันอ่อนๆแบบนี้ เพราะว่าผมเองต้องการ sense ครับ ต้องการ sense ในการจับ แยกแยะว่าโดนกิ่งไม้หรือโดนปลาหรือยังไงนะครับ เพราะว่าเรา เรามองฟองปลา ไม่ได้นะ เพราะว่ามันกลางคืนครับ มันก็เลยเราเลยต้องใช้ sense เนี่ย ในการแยกแยะ มากกว่าตอนกลางวันหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันว่าจะมีผลงานไหมวันนี้ มาล้อข้างนี้เลยครับ เออช่วงนี้ฝนมันก็ตกอยู่สองครั้งแล้วนะครับ แถวคลองสองนะ ฝนตกอยู่สองครั้งแล้ว ก็ ฝนตกก็น่าจะทำให้ปลามัน กลับมาคึกกลับมากัดเบ็ดอีกครั้ง ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมก็ มาดูมันก็เงียบๆไปนะ มันไม่ค่อยเอาครับ เนื่องจากปลามันน่าจะ มันน่าจะโดนคนกวนเยอะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ น้ำมันร้อนครับ ปลามัน คงไม่ค่อยตอบสนองครับ ตี เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ตี เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ กัด ได้ตัวแล้วนะครับ ตัวแรกนะ นี่ มาแล้วครับ โอ้โห กัดปึ๊กนี่สัมผัสได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ กัดปึ๊กนี่สัมผัสได้เลยว่าเต็มคำแน่นอนนะครับ นี่มานะครับ กับปลาช่อนไซส์สวยนะโอ้ไซส์ดีนะครับ อ้วนตับเลยนะครับ อุ้ย อุ้ยหมดแล้วลอก อ้วนตับเลยนะ มา มาเลยนะครับผมกับปลาช่อนตัวแรกนะกับหมายคลองสองก็เป็นการตกแบบ Texas rig เหมือนเดิมนะนี่ครับเต็มคำเลยนะ ตัวนี้อ้วนตับนะครับน่าประมาณ สามสี่ ขีดนะครับตัวนี้เพราะมันอ้วนไง มาแล้วตัวแรกไม้สองรู้เรื่องครับกัดเส้นคันสะดุ้งเลยนะ ไป มาแล้วผมตัวแรกลุยต่อยาวๆนะวันนี้ แอบอยู่ตรงร่มไม้ พอเหยื่อผ่านก็ซัดเต็มๆนะครับ อ่ะ ตัวแรกมาแล้วนะ โอเค รอขูดถนนไปนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้นะ กัดแบบ อย่างแรงนะครับ กัดแบบแรงมากกันนะเมื่อกี้นะกัดตึ้งคันสนั่นนะครับ ไป ได้ผลครับเหยื่อนะ เป็นนอนหางโบกนะครับ นี่นะเป็นนอนหางโบกตัวนี้ ของ ชงนะครับเมื่อกี้ แต่ว่ากัดตัวนึงหลุดกระเด็นไปเลยนะผมสับแรงไงวัดแรงไง <laughs> โดดสะบัดหลุดไปเลยครับ ไป หาตัวต่อไปกันนะ โอ้ไม่รู้ว่าฝนตกซ้ำหรือเปล่านะครับ มา มาทุกคน มาถึงตรงนี้นะครั้งที่แล้วได้ตัวจากตรงนี้ไป สองสามตัวครับ ปลากัดดีมากตรงนี้ มาครั้งนี้ถ้าไม่ได้ตัวจากตรงนี้ก็ คงจะต้องกลับแล้วครับ เพราะว่า ตรงนี้มัน แสงมันน้อยแล้วก็ เหลี่ยมมันน่ามีตัวมากๆนะครับตรงนี้นะ คือยังไงก็น่ามีตัวนอนนะ ครั้งแรกที่มาตกเนี่ยโหตีไม้แรกนี่โดนไซโลไป กัด ประเดิมเลยนะครับ วัดขาดไปเลยนะ ครั้งนี้เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีนะ แต่จะจะโดนกัดหรือเปล่าจะได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ ให้มีเนี่ยผมว่ามีแน่นอนนะ น่ามีตัวมากๆครับตรงนี้นะ นั่นไง โอ้โหเรียบร้อยแล้วนะ ปลาไม่ติดครับ เออเหอะมันข้ามห่างครับ โอ้ว่ามันน่ามีตัวนะ ข้ามห่างข้ามห่างก็ว่าไม่ติดนะ กลับปึ๊ก แต่น่าจะข้ามไม่โดนตัวเบ็ดครับ แม่แม่แม่ชวดปีกตัวแล้วนะ โอเค อ่ะ หาตัวใหม่หาตัวใหม่ครับผม น้ำไหลเหมือนกันนะครับแต่เหมือนน้ำจะไม่เสียหรือเปล่า เหมือนน้ำจะดีกว่านะครับ โอ้ยลมหยุดพัดสัก สิบนาทีได้ไหมเนี่ยขอสักสิบนาทีเถอะ ถ้าได้สักสิบนาทีนะ จะ ประเสริฐมากแล้วปลากัดนะ อุ้ยขายครับ กัดและคายนะ กัดและคายนะครับเมื่อกี้นั้นตัวน่าจะเล็กนะครับ โอ้ เจ้า กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผมพอดีฝนจะตกนะโอ้โหตกได้ประมาณสักสี่สิบนาทีครับลมมาลมมาแรงมากนะฝนมันจะตกแหละก็เลยต้องรีบกลับมาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฝนมาแล้วเจ๊งเลยนะ <laughs> อุปกรณ์อุปกรณ์เปียกหมดเจ๊งเลยครับ ก็วันนี้สรุป เค้นเต็มที่ครับ ก็กัดตัวที่สองกัดก็ <laughs> วัดไม่ติดไปตัวนึงแล้วแล้วก็ไม่ได้วัดตัวนึงครับปลาก็มีกัดนะตัวเล็กตัวน้อยก็มีกัดแต่ก็คายไปหลายตัวนะครับ วันนี้โดยรวมกัดดีนะครับ กัดผมสัก สี่ห้าทีได้มั้งแต่ว่าบางทีมีตัวน้อยกัดแต่ก็คายกัดแต่ก็คายครับหลายหลายทีอยู่ แต่ว่ากัดจังๆอ่ะวัดไม่ติดอ่ะครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้วัดอีกครั้งหนึ่งครับที่กัดจังๆนะ ก็ผลงานวันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนหนึ่งตัว นี่ครับปลาช่อน ไซส์ประมาณสัก สี่ขีดครับพอทำกับข้าวได้นะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะเก็บไปทำกับข้าวกินนะครับ ก็ยากอยู่ยากอยู่ <laughs> โอ้โหฝนก็ได้มันตกครับกะว่าจะ ทำคลิปยาวๆให้นาๆได้ดูนะแต่ไม่ได้นะครับฝนตกแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะทำได้อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าฝนตกมาเรื่อยๆแล้วไอ้พวก เอ่อ พวกตลิ่งพวกดินถ้ามันโดนน้ำท่วมไปแล้วมันจะตกยากครับเพราะว่าตอนกลางคืนเราต้องอาศัยแบบตีแมะตลิ่งตีลากข้างๆกองดินอะไรแบบนี้ครับมันถึงจะได้ตัวนะตอนกลางคืนเราจะไปตีกลางน้ำลำบากครับเรา ไม่มีเวลาตื้อขนาดนั้นเราก็เลาะริมลิ่งเอาดีกว่าครับช่วงกลางคืนนะที่ผมตกมา โอเควันนี้เดี๋ยวจะมาดูอุปกรณ์กันนะว่าใช้อะไรกันบ้าง เหยื่อในครั้งนี้ก็ใช้เป็นเหยื่อชงนะครับเป็นเหยื่อชงหางพลิ้วนะใช่หรือเปล่าชื่อมัน น่าจะใช่ครับเป็นเหยื่อชงหางพลิ้วตัวนี้ ก็ ใช้ดีครับใช้ดีโบกโบกแบบอย่างดีเลยนะ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ คือที่ผมเลือกใช้เหยื่อหางพลิ้วนะครับ เพราะว่า ตอนแรกๆที่ผมไปลองตกนะครับผมใช้แบบพวกหางโบกพวก เหยื่อปกติที่เคยใช้อ่ะแล้วตอนเนี้ย เราอะกอเร็วกอตามปกติที่เคยกอแล้วปลามันกัดไม่ค่อยโดนครับ ผมก็เลย ลองมากอช้าดูและเหยื่อแบบ ตรงกับหางโบกครับกอช้า action ก็ไม่ค่อยออกนะปลาก็ไม่กัดอีก ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหางหนอนแบบนี้และคลิปที่แล้วอ่ะใครไม่ดูลองย้อนกลับไปดูได้นะคลิปที่แล้วได้ปลาหลายตัวนะคลิปนี้ได้ตัวเดียว และคลิปที่แล้วอ่ะผมใช้หางหนอนแต่เป็นตัวใหญ่กว่านี้ครับมันได้ผลดีมากแต่ว่าคลิปนั้นมันก่อนหน้านี้ประมาณสักเป็นเดือนนะ มันกำลังดีครับช่วงนั้นปลามันกำลังดีด้วยแต่ช่วงหลังๆในปลามันไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้วนะมันมีคน มาทอดแหบ่อยครับมีคนมายิงปืนบ่อยมันถูกกวนบ่อยแล้วน้ำมันแห้งน้ำมันร้อนนะปลาไม่ค่อยเอานะไม่ค่อยกัดเบ็ด ก็เลย มาลองซ้ำมันนี้อีกครั้งหนึ่งก็เนี่ยครับสุดท้ายก็กัดดีอยู่กัดประมาณสักห้าที สี่ห้าทีครับได้มาตัวหนึ่งนะแล้วก็วัด วัดแบบเหยื่อกระเด็นมาเลยอีกตัวหนึ่งเสียดายตัวนั้นน่าจะได้ตัวนะส่งนิดนึงก็ได้นะครับตัวนั้นเสียดายใจร้อนไปนิดนึง ก็เหยื่อก็ใช้เป็นเหยื่อชงตัวนี้ ส่วนตะกั่วก็ใช้เป็นทังสเตน สองจุดเจ็ด กรัมครับ ล็อกด้วย stopper นะ stopper ผมจะใช้เป็น stopper ของงานตกกุ้งนะครับ stopper ยาวๆแบบนี้นะ แนะนำให้ใส่ stopper นะถ้าตกกลางคืนนะ เพราะว่ากิ่งไม้เอ่ยแล้วก็จังหวะปลากัดเอ่ยเราไม่ต้องไล่สายเยอะนะ กัดบางทีเราก็สับสวนได้เลยครับ สิ่งสำคัญคือกิ่งไม้นี่แหละ ถ้าเราไม่ใส่ stopper ครับ มันจะทำให้เหยื่อไปพันกิ่งไม้แล้ว เราจะพลาดโอกาสนะ บางทีพอเหยื่อไปพันกิ่งไม้เราเดินไปปลดเนี่ยปลาเห็นเราปลาก็หนีไปแล้วครับ มันจะทำให้พลาดโอกาส ก็แนะนำให้เป็นใช้ stopper นะ กับทังสเตน สองจุดเจ็ด นะครับที่ผมใช้เพราะน้ำไม่ค่อยลึกมาก และ สองจุดเจ็ด ก็พอแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวหนักเกินนะ จมขี้โคลนปลาไม่กัดอีกตกใจครับ ปลามันค่อนข้างระแวงนะ หมายนี้ปลาค่อนข้างระแวงเยอะครับ ระแวงระแวงมากๆ ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ที่มันแบบเล็กๆหน่อย สายหน้าก็ใช้เป็น สิบห้า ปอนด์นะ ฟลูโรคาร์บอน สิบห้า ปอนด์นะครับสายหน้า โอเค แล้วก็คันเบ็ดก็ใช้เป็นคัน สองจุดห้าขีดหก นะครับ ของ Rebellion นะ จริงๆใช้คันยี่ห้อไหนแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้แบบ sense ถึงๆหน่อย เพราะว่าเราจะได้แยกแยะออกนะครับว่าอันไหนโดนกิ่งไม้ อันไหนโดนปลากัด เพราะว่าตอนกลางคืนเราไม่สามารถที่จะมองฟองได้เหมือนตอนกลางวันครับ กับงาน Texas rig บางทีเราต้องอาศัยฟองอาศัยอะไรนะ แต่กลางคืนมองไม่เห็นไง เราก็อาศัย sense ของคันเอาครับ โอเค รอกก็ใช้รอกรอบช้าๆนะ ไม่ต้องรอบเร็วครับ เพราะว่าเราต้องกอช้ามากๆ ก็เลยใช้หางหนอน เพราะเราต้องกอช้านี่แหละ โอเค ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ ดูคลิปให้จบกัน คนไหนดูคลิปจบก็ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากคลิปไว้ด้วย ยังไงก็ต้องขอบคุณนานๆนะครับที่รับชมนะ ขอบคุณที่ติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้านะ